ดอรัญญาเธอเป็นสีสัน
น่ากินมากเลย
สิกินได้บ่เท่านั้นหรอมันสิเผ็ดโพดหรือเปล่า เข้มถ้าเกิดว่าเขาเสี่ยมเนี่ยแสดงว่าเขาบ่มั่นใจในฝีมือเรานะ ก็สิโพด
แต่ว่านั่งต่ำแซ่บ
แมนรับประกันความนัวนะคะ ถ้าบ่นัวไปทุบครกนะคะ อย่ามาทุบฉันเด้อ ปิ้งปลาขาวนะคะโอ้น้ำมันสิบ่แตกใส่ตาบ่ ปลาทอดพร้อมดีกว่า กระทะว่ามันเหมาะอเวจี เจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านตัวจริงเจ้าของบ้าน
ปิ้งปลาแล้วก็ตำบักฮวงนะคะ ใช้น้ำปลาร้าลินดากันเลย มื้อนี้มาบ้านเพื่อนนะคะ อยู่ใกล้ๆเพื่อนพอดี รถผู้ใดมา มาเยี่ยมเพื่อนเรียบ้านอรัญญามาเบิ่งบ้านใหม่เพื่อนพุ่น เพิ่นเฮ็ดบ้านใหม่ ก็เลยอัน มายามบ้านบ่ไกลกัน ก็เลยเพิ่นก็เลยปิ้งปลาขาวสิตำบักหุ่งเอาน้ำปลาแดกพกน้ำปลาแดกมาด้วยนะคะ น้ำปลาร้าลินดากาฬสินธุ์นะคะ เบิ่งนั่นปิ้งปลาขาวเด้อแต่แซ่บเด้อ สองปิ้งนะคะสองปิ้งนะคะ ปลาขาวเขื่อนนะคะ โอ้ยแต่แซ่บ ต่อไปจะเป็นการตำบักหุ่งนะคะ เจ้าของแบรนด์ตำเองนะคะ ใส่บักพริก กำหนึ่งยั่วๆ กินกับปิ้งปลาขาวนะคะปลาขาวเขื่อน บ้านหลังนี้นะคะ บ้านเพื่อนหลังนี้บ้านอรัญญาติดคู่เขื่อนเลยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกินข้าวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง อันนี้อันน้ำเก๊กฮวยนะคะ น่ะแบบเอะอะก็สวยเอะอะก็สวยนะ
ใส่มือเอา
ดูท่าตับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ คือพอคนเขาเห็นทำท่านี้ ถ้าตำท่านี้กูไม่ซื้อแล้วปลาร้านะทุกคนบอก ก็จะใส่มะเขือเดชนะคะ นี่ค่ะ โยโคโรจักหน่อยนะคะ แม่ค้าเกาเด้อขอบอกไว้ก่อนเด้อ เขาเริ่มจะหมั่นไส้แล้วเขาเริ่มจะหมั่นไส้แล้ว คนดูเริ่มจะแบบ เริ่มจะเยอะกับอีนี่แหละ นี่ค่ะ ก็ใส่มะเขือนะคะมะเขือเหี่ยวนะคะ ใส่มะเขือเหี่ยวจักหน่อยนะคะ รับรองแสบโสตายนะคะ ไม่ใช่ว่ามะเขือเลดเราต้องใส่อีก มันใส่สองหน่วยมันไม่พอนะ เนี่ย มันอย่างลินดาต้องทำให้มันเยอะเข้าไว้นะเป็นคนแบบเป็นคนเยอะจักหน่อย แต่ว่ากะสิเว้าดูหลายก็เยอะ เปิดยั่วๆค่ะแม่ มีพลาสติกพาสเจอร์ไรซ์อย่างดีนะคะได้มาตรฐาน ไม่ใช่ <laughs> มาดูค่ะน้ำปลาร้าค่ะ ดูค่ะดูความเข้มความนัวของนางนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ อยากนัวหลายใส่หลายนะคะใส่หลายโพดเข้มนะคะ
เออแต่ปลาร้าแกไม่เค็มนะ
ไม่เค็ม แซ่บมันเข้าสิเข้มแบบ มันจะแบบเข้มนัวๆเนาะ
อืมไม่ได้เค็มโดดอะ
ซอยกันทำมาหากินดีดีเนาะ มาดูความหลายโพดว่ามันตำหลายมันบ่แซ่บเด้เนาะ
เออ อืมเอาแค่นั้นพอ
เออ
โอ้ยสิเหลือไปเห็นหยัง
โอ้ยเอออ่ะมันพอกระเทินอะ คือแบบว่ามันพอกระเทินนะคะ ป้าดคือลืมผงชูรสนะคะมานะคะคนไทย ผงนัวไม่ใส่ไม่ได้ มีความรู้สึกว่าเราต้องใส่น้ำปลาร้าอีกเพราะว่า เราต้องการที่จะนัวๆนะคะ ป้าดอรัญญาเธอเป็นสีสัน
น่ากินมากเลย
สิกินได้บ่เท่านั้นหรอกมันสิเผ็ดโพดหรือเปล่า
ไม่เผ็ดหรอก
เบิ่งแน่น่ะ
กินมาเลย โอ้น้ำลายแตก
ว้า ผักมือ
น้ำลายแตก
น้ำลายแตกน้ำลายแตน
ขอซิมแน่ขอซิมแน่
ขอซิมแน่ ยั่วๆค่ะแม่
อืม
บ่อยากผัก
อร่อย
แซ่บมาก
ไม่
ถ้าไม่ได้ใส่น้ำตาลด้วยถ้าใส่น้ำตาลบ่
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
ฉันบ่กินน้ำตาลไงเป็นคนบ่ค่อยกินหวานไง แซ่บเนาะ
ไม่ได้เลยอ่ะ
ทำไมพี่อ้อตำนี่ถ้าซีมเราเขียดเด้ ต้องแบบ
ใช่ นั่งบ่ให้ซิมนั่งให้กินเลย
แมน พี่อ้อแบบเคี่ยมนี่ซีมนี่เราเขียด เคี่ยมถ้าเกิดว่าเขาซีมเนี่ยแสดงว่าเขาบ่มั่นใจในฝีมือเรานะ ก็สิโพด
แต่ว่านั่งต่ำแซ่บ
แมนพี่อ้อตำ แซ่บ เบิ่งเนี่ยล่ะเบิ่งสีสัน เบิ่งสีสันค่ะ
ซิมอีกก่อน
แซ่บสัวตายแซ่บจนอยากทุบครกน้ำปลาร้าลินดากาฬสินธุ์ สนใจสั่งซื้อได้ทางเพจทางข้อความหรือ Line ID 976 9310 ค่ะเราจะทิ้ง Line ID ไว้ให้นะคะสนใจสั่งซื้อได้รับรองประกันความนัวมีขายทาง Lazada ด้วยนะคะร้านใน Lazada ชื่อลินดากาฬสินธุ์เหมือนกันค่ะ
แซ่บอย่าบอกใคร
แซ่บเวอร์นะคะรับประกันความนัวนะคะ ถ้าบ่นัวไปทุบครกนะคะ อย่ามาทุบฉันเด้อเนี่ยปิ้งปลาขาวตำบักหุ่ง แม
อือหือ่ แบบ น่ากินมาก
แม่น ห่างขึ้นลำเปล่าอย่างดี เอาเบิ่งน้ำกินบัดมากินข้าวบัด มากับลูกสาวค่ะ โต๊ะนั่งกินข้าวกับมี่นะคะเราไม่ใช้นะคะเรานั่งตะแคดีกว่านะคะ นั่งตะแคไปเลย <laughs> อะไรนะลูก อันเสียงเป็นงานแต่ง มีใครพร้อมเบิ่ง
ใส่เต็มท้อง
ต้อยเอาน้ำไหมหนูจะไปเอา
ต้อยเอาน้ำขวดหนึ่ง
ไปเกลือ ไม่สิตำบักหุ่งบัดนี้ เธอดู ยั่วๆจ้ะแม่
เขาใส่ช้อนตักมันบ่แซ่บนี่เขาต้องหยุม
มันต้องหยุม
ต้องใส่มือ
ปลาขาว กินหมดตัวไปเลย แบบ
เห็นไหม